นะนักเห็นเราเอ็ดดูจากข่าวไทยตอนแรกก็บอกเฮ้ยทำไมมันเวอร์จังเราก็เลยลองไปดูหาแหล่งข่าวต่างประเทศที่มันน่าเชื่อถือได้ปรากฏว่ามันเป็นหนังคนละม้วนเลยข่าวไทยคือเขียนดราม่าว่าเออฉันไม่เคยเจ็บเท่านี้มาก่อนในชีวิตไม่เคยโดน โดนตีเจ็บขนาดนี้มาก่อนในชีวิตฉันต้องรักษาชีวิตฉันไว้ก็เลยยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันหนังคนละม้วนเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกในสามโลกรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตกใดๆทางสิ้นค่ะ <laughs> วันนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงข่าวดราม่าในวงการโอลิมปิกปีนี้ยังไม่ได้มาพูดถึงกีฬาโอลิมปิกเลย คือจะมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของของดราม่าที่มี นักชกมวยหญิงสองท่านก็คือชาวแอลจีเรียซึ่งมีฮอร์โมนเพศชายเยอะฮอร์โมนเอ่อตัวเทสโทสเตอโรนเยอะมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยนักมวยสองคนนี้ก็คือ คุณคุณอีมานคาดิฟแล้วก็คุณคารินีเป็นคนอิตาเลียนก็คือต่อยกันแล้วใช้เวลาประมาณสี่สิบหกวินาทีอย่างเงี้ยเหมือนคุณคารินีเนี่ยโดนต่อยไปที่จมูกแล้วเขาเจ็บมากเขาก็เลยร้องไห้ก็เลยเจ็บอ่ะก็คนมันเจ็บมันก็ร้องไห้ก็เลยอาจจะ emotional นิดนึงก็เลยเลยเลยแพ้ไปเลยอะไรเงี้ยแพ้ไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ คือข่าวที่เราดูในประเทศไทยนะ ที่เอ่อ สื่อออกไปในข่าวเงี้ยมันบอกว่าเหมือนเขาบอกฉันไม่เคยเจ็บมาก่อนเลยเธอแบบแข็งแกร่งร่างกายเหมือนผู้ชายฉันไม่เคยโดนต่อยและเจ็บขนาดนี้เท่ามาก่อนในชีวิตคือข่าวที่ออกไปที่สื่อ ข่าวของประเทศไทยนำเสนออ่ะมันเป็นมันเป็นจะถามว่าเป็น fake news หรือเปล่ามันก็ค่อนข้างบิดเบือนความเป็นจริงนะเพราะว่าเอ็ดดู อ่านหนังสือพิมพ์เยอรมันดูข่าวของข่าวที่มาจาก แซด ดี เอฟ นะซึ่งเป็นข่าวที่ค่อนข้าง reputable ในประเทศเยอรมนีเงี้ยมันแบบว่าคือเหมือนสิ่งที่ออกไปอ่ะมันมันทำให้คนที่เอ่อเขามีอคติกับกับกับ trans transphobia พูดง่ายๆอย่างเงี้ยก็ออกมาแบบเนี่ยมันเป็นความอัปยศขององค์กรโอลิมปิกที่อนุญาตให้เนี่ยคนที่มีฮอร์โมนเพศชาย transgender เนี่ยมาต่อยกับผู้หญิงเธอบอกเธอเหรอก่อนเธอเวลาจะอ่านข่าวหรือเวลาจะ give comment อะไรบนหน้าอินเทอร์เน็ตนะมีแต่คนไปรุมด่าเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือ she อ่ะ born as a woman มอนมีกีคือแข่งต่อยมวยในกับผู้หญิงมาตลอดแล้วก็มีแพ้ชนะมาตลอดก็ผ่าน qualify เป็นนักมวยหญิงของโอลิมปิกก็ได้ไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยคือ homophobic อะไรเงี้ยก็จะออกมาด่าว่าแบบมันเป็นความอัปยศของ Olympic Organization แล้วก็อียายเจ เจ เค โรลลิงก็ออกมาอีกที่ออกมาทวีตว่าประมาณว่าคนอ่ะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะไม่ฉวยโอกาสเลือกที่จะไม่โกงได้คือเขาก็แข่งมาตั้งแต่เด็กเกิดมาเป็นผู้หญิงมีกีแล้วตอนเด็กก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงพาสปอร์ตก็เป็นผู้หญิงแล้วก็แต่งแข่งมวยหญิงมาตลอดอ่ะ คือคนก็จะไปเน้นประเด็นแต่เรื่องว่าแบบชีเกิดมาเป็นเป็น transgender อนุญาตแล้วคนส่วนมากก็คือไม่ได้อ่านข่าวไม่ได้ดูข่าวจริงๆ ดูข่าวจากสำนักข่าวที่บางทีเขา fake ออกมาอย่างอย่างตัวเนี้ยต้นเรื่องจริงๆแล้วมันคือ Italian Right Wing Party ที่มีความ conservative มาก เขาก็เลยเอาประเด็นเรื่องเนี้ยมาสร้าง แล้วก็ไอ้นักมวยอ่ะคุณคารินี่เขาไม่ได้เคยออกมาพูดว่าฉันไม่เคยเจ็บมาก่อน ฉันแบบไม่เขาร่างกายกำยำเหมือนผู้ชายเลย เขาแบบพลังเยอะมาก เขาไม่ได้ออกมาพูด เขาเจ็บจริงเพราะเขาโดนต่อยที่จมูก แล้วเขาก็แล้วแล้วอะไรนะนักเห็นเราเอ็ดดูจากข่าวไทยตอนแรกก็บอกเฮ้ยทำไมมันเวอร์จัง เราก็เลยลองไปดูหาแหล่งข่าวต่างประเทศที่มันน่าเชื่อถือได้ปรากฏว่ามันเป็นหนังคนละม้วนเลย ข่าวไทยคือเขียนดราม่าว่าแบบเออฉันไม่เคยเจ็บเท่านี้มาก่อนในชีวิต ไม่เคยโดนโดนตีเจ็บขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ฉันต้องรักษาชีวิตฉันไว้ก็เลยยอมแพ้อะไรเงี้ยคือมันมันหนังคนละม้วนเลยคนที่เป็นแบบอาจจะ ไม่ค่อยชอบเพศที่สามอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าก็ลงไปด่ามันว่าอัปยศมาก เอาเปรียบอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเป็นผู้หญิงมันน่าจะยกเขาไปแข่งกับผู้ชาย บอกว่าเธออคติไปหรือเปล่า ถ้าเอาเขาไปแข่งกับผู้ชายอ่ะมันแฟร์หรอ เพราะเขาก็แข่งกับผู้หญิงมาตลอด เขามีกีนะเว้ย เออ มันก็มันมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าโอลิมปิกจะมีกีฬาแยก category มาเป็น trans อีกทีนึงอ่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้คือคือด้วยบริบทของสมาพันธ์โอลิมปิกอ่ะ มันก็จะมีเพศหญิงกับเพศชายมันมีมีแค่สองเพศ เข้าใจปะผ่าน qualify ขององค์กรไปแล้วอ่ะ มันก็ก็ต้องเป็นตามนั้นขนาดคุณคารินี่อย่างเงี้ยยังออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่าเฮ้ยฉันรู้สึกฉันขอโทษอีมานคาดิฟด้วยว่าเออที่ที่พอหลังจากนี้คือนางนางเจ็บแล้วนางก็คงร้องไห้แหละก็ไม่ได้จับมือไม่ได้อะไรคือ nothing to do เขาบอกว่าฉันไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่ฉันสู้เนี่ยเพศสภาพเป็นอะไร แต่ฉันก็แบบ give my best แล้วก็คือเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ต้องต้องทำให้ดีที่สุดนะ moment นั้น แล้วก็ถ้าคุณคนนี้เขาได้ qualification เขาผ่าน qualification ของของสมาพันธ์โอลิมปิกแล้วอ่ะ แค่นางก็แค่ยอมรับนางก็บอกว่าเออมันมันก็ต้องเป็นอะไรที่นางต้องแข่งขันนางโอเค แต่ว่าคนที่กุกุเรื่องเนี้ยก็คือมันเป็นเหมือน สมาพันธ์โอลิมปิกของประเทศอิตาลีที่เป็นฝั่ง right wing ฝั่ง conservative เนี้ยออกมาแบบกุข่าวหรือว่าเอ้ยดราม่าว่าชีแบบอย่างงู้นชีเจ็บอย่างนี้เพราะว่าชีไม่เคยโดนขนาดนี้มาก่อนเลย เขามีร่างกายกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงมากคือมันเป็นอะไรที่แบบทุกอย่างมัน fake หมดอะแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรสภาสมาพันธ์โอลิมปิกของประเทศแอลจีเรียอย่างเงี้ย เขาก็มี proof มาเลยว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันมี Algerian passport ก็เป็นผู้หญิง แล้วก็เกิดมาก็เป็นผู้หญิง ใบเกิดก็เป็นผู้หญิง แล้วก็มีอวัยวะเพศอวัยวะเพศเป็นผู้หญิง แล้วก็ต่อสู้ แข่งขันกับกับมวยหญิงมาตลอด แล้วก็มีการแพ้มีการแพ้มีการชนะมาโดยตลอดทั้งชีวิตอะถ้าจะกลับจับเขาอย่างเงี้ยไปต่อยกับมวยชายอะมันก็ ถาม เอฟ ซี เอฟ ซี ว่ามันแฟร์หรือเปล่า อืม ถามคนที่ give bad comment ไป discredit นักกีฬาที่เขาแบบฝึกมาทั้งชีวิตอะโอเค เรื่องสรีระเรื่องฮอร์โมนเงี้ย มันมีผลถามถามว่ามันมีมีผลจริงไหม จริง มันคือด้วยทุกองค์ประกอบของการแข่งขันกีฬา มันมีมันมีมันมี advantage แล้วก็ disadvantage อยู่แล้วในทุก กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรอะ race หรือว่ากระทั่งเผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์อะ อ่าสรีระยังมีความได้เปรียบเสียเปรียบเลย นักว่ายน้ำนักอะไรอย่างเงี้ยนักวิ่ง นักเอ่อบาสเกตบอล ถ้าถ้าเรา talk about the เพศอะแล้วเรื่องสรีระของชาติพันธุ์อะมันก็คือ อ่ะ อย่างจีนอย่างเงี้ยก็ได้เปรียบอาจจะได้เปรียบเรื่องจิมนาสติก เพราะว่าสรีระตัวเล็กใช่ไหมคนคอเคเชียนอาจจะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้เปรียบเรื่องการกีฬาว่ายน้ำได้เปรียบเรื่องกีฬาอะไรอะสกีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาที่เขามีอ่า environment หรือว่าสรีระหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในอยู่ในสถานที่นั้นๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าสิ่งที่เอ็ดเอ็ดอยากจะบอกเลยว่าโอลิมปิกเป็นหนึ่งในองค์กรที่ค่อนข้างเป็นกีฬาของมนุษยชาติจริงๆที่ทุกคนทุกเชื้อชาติสัญชาติมารวมกันแข่งกันแล้วในที่แบบที่ยังที่ยังโอเคอยู่อ่ะเราเรามองว่าอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่เอ่อมี influential เรื่องแบบเรื่องมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยออกมาพูดเรื่องแบบคือจะจะโยงไปในเรื่องของ transgender อย่างเดียวว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเออคนนี้เขาได้เปรียบเรื่องเรื่องเพราะเขาเป็นผู้ชายแต่ว่าเอาแล้วเรื่องสรีระที่เป็นสรีระทางชาติพันธุ์อ่าไม่ไม่เคยมีใครเอาพูดถึง มันก็มีทั้งข้อได้เปรียบและเสียเสียเปรียบกันหมดจะถามว่าเขาฉวยโอกาสหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่หรือเปล่า อย่างที่ยาย เจ เค ออกมาพูดเรื่องนี้ เราก็ว่าเขาก็เป็นเซเลบท่านหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่าชีก็ชีก็ transphobic มากชีก็สิ่งที่ชีเอามาพูดมันก็แบบ bullshit อะเราก็เราก็รู้สึกว่ามันมันบางมันในบางกรณีมันก็ไม่โอเคนะเว้ยกีฬาเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรอะเขาก็เกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็โตมาเป็นอย่างเงี้ยเขาผ่าน qualify ขององค์กรโอลิมปิกแล้วอะมันก็ should be fair หรือเปล่า หรือไม่ก็ ไม่งั้นองค์กรโอลิมปิกก็เปิด category category ใหม่เลย การปกติแล้วทุกทุกประเทศมันก็จะมีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว ปัจจุบันเนี้ยสองพันยี่สิบสี่ แล้วมันมีความหลากหลายทางเพศมากอย่างในกรณีของคุณอีมานเงี้ยคือเขาเกิดมาเป็นผู้หญิงจริง แต่ร่างกายเขามีโรคอะไรนะ วันนั้นเราไปอ่านมันเป็น disorder ทางด้านเพศที่ให้มีเขาเรียกว่าเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนเพศชายมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเช็คโครโมโซมของนางเงี้ย มันก็จะเหมือนเป็นผู้ชายเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือเขาเขาเขา เขาเขาป่วยไง เข้าใจป่ะเขาเขามีการผิดปกติทางด้านทางด้านพันธุกรรมไง เออ มันก็มันก็เลยทำให้เขาแข็งแรงกว่าผู้หญิงปกติอะไรเงี้ย แต่ถามว่านางผิดเหรอ อืม ที่นางเกิดมาเป็น อย่างนี้เข้าใจปะแล้วนางก็แข่งขันประเภทนี้ถ้าจะไปเอานางไปบรรจุไปแข่งขันกับผู้ชายมันก็แฟร์เหรอสำหรับนางเพราะนางก็ เพศสภาพนางก็เป็นผู้หญิงอะเข้าใจปะก็เวลา เอฟ ซี หรือว่าเวลาคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยดูข่าวก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงละกันว่าแบบเฮ้ยบางที เออบางทีข่าวที่เราอ่านเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องจริงนะอย่างเงี้ยก็คือสรุปมา พอ อ่านักกีฬาชาวอิตาลีอย่างเงี้ยคุณคารินีเนี่ยออกมาขอโทษด้วยซ้ำว่าเอ้ยขอโทษนะที่แบบตอนนั้นมันเจ็บมากเลยฉันไม่ได้ไม่ได้อยากทำให้เรื่องนี้มันเป็นไวรัลไม่ได้อยากทำเรื่องนี้ให้เป็นข่าวไม่ได้อยากทำให้เออคุณอีมานดูไม่ดีแล้วก็รู้สึกไม่ดีพอเขารู้สึกว่าการการกีฬานางเป็นเป็นเป็น athlete จริงๆอ่ะเป็นเป็นนักกีฬาจริงคือคือมีมีความมีแพ้มีชนะมีการให้อภัยจริงๆเรายกย่องทั้งทั้งสองทั้งสองคนเลยนะทั้งคนนักชกชาวชาวอิตาเลียนแล้วก็นักชกชาวไอจีเรียเงี้ยก็อยากมาทำคลิปสั้นๆเรื่องโอลิมปิกที่เป็นดราม่านะ
ใดๆก็แล้วแต่นะครับ นักชกไทยนะครับ น้องจันแจ่มก็เคยชกกับคุณอีมานมาแล้วก็ น้องจันแจ่มเนี่ยเคยแพ้มาก่อน เนื่องจากตอนนั้นน่ะน้องมีปัญหาคือมีประจำเดือนมาร่างกายเลยแบบยังไม่ไม่พร้อมเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือร่างกายพร้อมมากอะไรเงี้ยดูจาก ข่าวนะแต่อย่างไรก็ตาม
Nächster Halt: Kelsterbach. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
ตัวคุณอีมาน จาก ปีนั้นน่ะมาตอนเนี้ยก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อดูแข็งแกร่ง ดูเป็น <laughs> masculine มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวจริงๆก็ยังไงส่งกำลังใจเชียร์ นักชกหญิงชาวไทยกันเยอะๆนะครับอะไรเงี้ยเออช่วยกันเนาะ
อาจจะอาจจะแบบเออต้องหาข่าวข่าวกรองดูนิดนึงเพราะว่าบางทีแบบบางทียูเมนอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดูมันมันก็ไม่โอเคนะอะไรเงี้ยก็เป็นคลิปสั้นๆใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืม Super Thanks ด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย